สวัสดีครับ ในนามวัดผาสุการาม ขออนุญาตนำเสนอ พญาเทียนพรรษา ณชุมชนคนทำเทียน วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พญาเทียนนี้เป็นต้นเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ มีความวิจิตรงดงามยิ่งใหญ่ อลังการยิ่งนัก จนได้ครองตำแหน่งชนะเลิศมาแล้วจนนับครั้งไม่ถ้วน วันนี้เราได้รับเกียรติและได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่ง จากท่านนิคมทองพิทักษ์ ไวยาวัจกรวัดผาสุการาม อดีตท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการที่จะบรรยายข้อมูล และนำชมการปรับปรุงพญาเทียน เพื่อเตรียมร่วมงานแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะจัดขึ้นในห้วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และจัดขบวนแห่เทียนในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาพบกับท่านผู้อำนวยการนิคมทองพิทักษ์กันเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เอาว่าตรงตรงหน้างานที่เห็นอยู่นี้นะครับว่าตอนนี้เรานับรถจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะเราต้องนำเทียนนี้ไปโชว์ในฐานะเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศปีก่อนนี้คำว่าปีก่อนนี้ก็คือเทียนชนะเลิศอันนี้คือพญาเทียนได้รับรางวัลตั้งแต่ปีชนะเลิศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หกสิบสองครับ
ครับพอปี หกสาม เมื่อไม่มีการประกวดพญาเทียนของอำเภอวารินชำราบโดยวัดผาสุการามก็ยังเป็นแชมป์ปี หกสี่ ก็ไม่ไปประกวดอีกก็ยังเป็นแชมป์คือเป็นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับทีนี้เราก็ดูแลบำรุงรักษามา
ครับ
ตลอดนะครับคือไม่ใช่มาถึงวัด จบงานเทียนเราก็ทิ้งเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับทุก ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วทุกตารางเซนติเมตรเนี่ยมันเป็นฝีมือของช่างจะต้องมาทำเอง นะครับไม่ได้ปล่อยทิ้งๆไว้ก็เลยรักษามาเพื่อจะให้สาธุชนนักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจนี้เข้ามาเยี่ยมชมเราได้ตลอดทุกวันนะครับ พอมาถึงตอนนี้ณวันนี้ เราก็บูรณะ ตกแต่งขัดสีฉวีวรรณทำความสะอาดของเทียนต้นนี้เพื่อจะนำ ไปร่วมขบวนในวันที่ สิบสาม
ครับ
สิบสาม กรกฎาคม ในฐานะเทียนชนะเลิศในปีปีถัดไปคือปีก่อนนี้
ครับ
ก็คือเป็นขบวนรองอาต่อจากขบวนอัญเชิญเทียนพระราชทานในพิธีในวันที่ สิบสี่ จากนั้นก็จะเป็นเทียนปัจจุบันคือเทียนในปีนี้แต่ละต้นแต่ละต้น สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ต้นที่จังหวัดจัดมาแล้ว ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับโดยชุมชน รอบวัดผาสุการามสี่ชุมชนเราก็มาช่วยกันตอนนี้ช่างกำลัง ทำความสะอาดอย่างยิ่งนะครับทำความสะอาดอย่างยิ่งอยู่ด้านบน
ครับ
และขณะเดียวกันก็อยากจะเชิญชวนท่านที่เคารพรักทั้งหลายนะครับที่ผมถืออยู่ในมือนี่จริงๆแล้วก็จะมีอีกอยู่ ว่าเราจะมีโอกาสมาร่วมงาน กับ
มาร่วมกิจกรรมนี้
วัด เออมาร่วมกิจกรรมนี้ครับคืออย่างนี้ เราไม่ได้ ไม่ได้ถึงขนาดว่า ต้องดีมากๆอะไรต่างๆพวกเหล่านี้นะครับเราจะมีแปรงทองเหลืองสำหรับขัดพวกเหล่านี้ ครับ
ขัดถู
ขัดถูเพื่อจะเอา
เพียงพอให้ที่ดำๆมันหลุด
ใช่ครับเอาที่ดำๆมันหลุด ช่างได้กำหนดด้วยว่า เราจะทำพวกเหล่านี้จนถึงวันที่สาม สามกรกฎาคมก็คงจะได้ หลุดออกไปอย่างอย่างเยอะนะครับมองเห็นสวยแล้วก็จะมี เรียกว่าการตกแต่งต้นเทียนก็คือการฉีดพรม น้ำมัน
ครับ
นะครับน้ำมันพืช น้ำมันมะพร้าวเรื่องอะไรก็จะดูแลสดใส
อ๋อ ครับ
นะครับวันที่สี่ที่ห้าวันที่หกก็จะตกแต่งรถเทียนนะครับพวกเหล่านี้ก็จะมี ปีนี้ต้องใช้ดอกไม้แห้งครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาที่อยู่ณที่นี่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
วันที่หก แต่แต่งต้นเทียน รถเทียนให้เสร็จ ภาคบ่ายเราจะมีพิธีเปิดชุมชนคนทำเทียน
ของวันที่
วันที่หกกรกฎาคมเวลาเวลาตามที่กำหนดไว้คร่าวๆก็คือเวลา
วันที่หก
สิบห้านาฬิกา
วันที่หกเวลาสิบห้านาฬิกาพิธีเปิดชุมชน
ครับ จริงๆแล้วเดิมที่เรา เรากำหนดไว้ว่าวันที่เจ็ด
ครับ
แต่ทางจังหวัดได้มาแจ้งเราว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนและสื่อมวลชน จะไปเยี่ยมชุมชนคนทำเทียนทุกแห่ง และจะมาถึงวัดเราเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่หกกรกฎาคม
หก ครับผม อ๋อ ครับ
ท่านพระครูเกษมรัตนบลเจ้าอาวาสวัดก็หารือคณะทำงาน สุดท้ายสรุปเราจะมา จัดพิธีเปิดตอนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา
อ๋อ
นะครับคือวันที่
<chuckles>
หก
วันที่หกเวลาสิบห้านาฬิกา
กรกฎาคมเวลาบ่ายสามโมง
ครับผม
นะครับก็จะคงจะยืดเยื้อไปจนกระทั่งถึงมืดละครับในวันนั้นตามที่ เราได้กราบเรียนเชิญไปก็จะมีศิลปินหลายท่าน มามาร่วมงานมาให้ความสนุก
เป็น
แต่ไม่บอกว่าใครบ้างนะครับไม่บอกว่าใครบ้างเพราะว่าตอนนี้เราประสานงานไปก็ไม่อยากจะเอา อ่าเป็นการโฆษณาแต่บอกว่ามีศิลปินมีทั้งหมอร้องหมอลำอะไรต่างมีเวที แล้วก็นักร้องสมัครลงสมัครเล่นก็จะมามาร่วมงานเรามีกิจกรรมเยอะแยะ
เริ่มแต่เช้าไหมครับวันที่หก
อ่า ถามว่ายังไงนะครับ
เริ่มแต่เริ่มตั้งแต่เช้าไหมครับวันที่หก
ในวันที่หกนั้นคือเราเตรียมงานตั้งแต่เช้าเราเตรียมไว้หมดแปลว่าเครื่องเสียงอะไรต่างพร้อมเต็มครับเพียงแต่ว่ารอเวลาเมื่อ
ทุกอย่างพร้อมครับ
ท่านประธานมาก็คือวันที่สิบเวลาสิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมง
ประธานมา
เราก็จะมีพิธี พิธีเปิดมีการรำมีการสาธิตมีอะไรต่างๆในช่วงนั้นครับก็เชิญชวนชาววารินชำราบนักท่องเที่ยวทุกคนไม่ว่าจะเป็นวารินหรือเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ ท่านไปเยี่ยมชมทางฝั่งอุบลราชธานีฝั่งเมือง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกในคุ้มวัดที่เราทำชุมชนคนทำเทียนก็ขอกราบเรียนเชิญท่านมาเยี่ยมให้กำลังใจ คนต่างอำเภอบ้างนะครับคืออำเภอวารินชำราบของเราวัดผาสุการามมาได้ ก็เรียกว่าแทบตลอดเวลาไม่ว่าจะมีคณะพวกเราทำงานอยู่หรือไม่ทำงานอยู่แต่ว่าจะมีคนดูแลต้อนรับท่าน
ครับ
นะครับและอย่างยิ่งวันที่หกถึงสิบสองเรามีงาน ออกร้านชุมชนคนทำเทียนเชิญทุกท่านครับ
อ๋อมีมีการออกร้านของชุมชนด้วย
ครับออกร้านชุมชนคนทำเทียนครับ
ครับผม
ก็เชิญทุกท่านมา เยี่ยมชมเยี่ยมให้กำลังใจพวกเราครับ
ครับผม ก็ได้ข้อมูลพอสมควรนะครับจากท่านผอ.นิคมทองพิทักษ์นะครับซึ่งท่านก็ได้กำกับดูแลการปฏิบัติ ต้นเทียนพญาเทียนของวัดผาสุการามในวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กรุณา ให้ข้อมูลเป็นเบื้องต้นนะครับ ท่านใดว่างๆนะครับประชาชนพุทธศาสนิกชนหรือนักท่องเที่ยวท่านใด แวะชมมาให้กำลังใจ ชุมชนคนทำเทียนวัดผาสุการามนะครับพญาเทียน ที่ว่ายิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากนะครับ แห่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับที่วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาได้ทุกวันนะครับและตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกำลังเพื่อที่จะไปโชว์ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับในวันที่หก กรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมา เปิด ชุมชนคนทำเทียนวัดผาสุการามมีศิลปินดังๆหลายท่านนำมาร่วมด้วยตอนนี้ท่านอุบไว้ก่อนว่าเป็นใครนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมีเวลามาเยี่ยมให้กำลังใจกันนะครับสำหรับชุมชนคนทำเทียนวัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ